เลียงผากับดาวไปแล้วนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับเลียงผาตัวนี้นะครับ ที่จากเราไปนะครับ แต่ทำไมเลียงผาตัวนี้ถึงจากเราไปทั้งที่มีคนนะครับช่วยเหลือแล้วก็นำส่งให้กับเจ้าหน้าที่นำไปดูแลอย่างดีนะครับ เรามีเหตุผลอีกด้านหนึ่งนะครับ กับการจากไปของเลียงผาตัวนี้ จากการคลุกคลีกับสัตว์ตระกูลกวางนะครับ และมีประสบการณ์กว่า 20 กว่าปีนะครับนะฮะเรามีข้อมูลอีกด้านหนึ่ง การบาดเจ็บครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากการทำร้ายจากมนุษย์และการไล่ล่านะครับทำให้เลียงผาเนี่ยนะครับ นอกจากบาดเจ็บแล้วนะครับ ยังเกิดอาการตกใจและก็ช็อกขั้นสุดขีดนะครับ เราจะเห็นจากสภาพของเลียงผานะครับ คงจะวิ่งหนีนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดการชนต้นไม้ชนก้อนหินนะครับ หรือล้มลุกคลุกคลานนะครับ ตกลงมาจากเขานะครับ ดูจากสภาพนะครับ เราจะเห็นมีรอยกระสุนนะครับ ทางด้านขาหลังแล้วก็มีรอยบาดเจ็บนะครับ จากการถลอกปอกเปิดจากบริเวณด้านหน้านะครับ ความเครียดจากการถูกไล่ล่าอย่างสุดขีดนี้นะครับ จะทำให้เกิดอาการช็อกอย่างสุดขั้ว เกิดการสงบนิ่งเคลื่อนไหวช้าไม่ตกใจมีความเชื่อง หากเราดูในสารคดี เมื่อกวางถูกสัตว์ผู้เป็นนักล่าเช่นเสือสิงโตหรือหมาป่า ไล่ล่าถึงจุดภาวะที่ช็อก จะยืนนิ่งให้สัตว์พวกนี้กัดแทะเนื้อตัวเองโดยที่ไม่ขยับเคลื่อนไหว เหมือนเจ้าเลียงผาตัวนี้นะครับ เกิดอาการช็อก เดินเข้าหาคนนะครับ ยอมให้คนเนี่ยเอาเชือกมามัดตัวเองได้นะครับ โดยที่ไม่มีอาการตกใจกลัวและดิ้นรนแม้กระทั่งนำขึ้นบนท้ายรถกระบะแล้วผูกไว้แบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ตกใจหรือดิ้นรนนะครับ เป็นเรื่องที่ผิดปกติเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะนำส่งไปยังสถานพักฟื้นนะครับ ก็ยังเห็นเจ้าเลียงผาตัวนี้เนี่ยกินอาหารกินหญ้าได้นะครับ ดูเหมือนเป็นปกติ เมื่อเวลาผ่านไปก็มีความรู้สึกว่าเลียงผาตัวนี้น่าจะมีอาการที่ดีขึ้น แต่อาการของเลียงผาเนี่ยกลับทรุดลงไปเรื่อยๆ แม้จะให้ยาหรือรักษาก็ไม่ดีขึ้น อาการพวกนี้นะครับ ตามประสบการณ์ที่เราศึกษาแล้วก็คลุกคลีอยู่กับสัตว์ประเภทกวางนะครับ ซึ่งมีความเป็นสัตว์ป่าเนี่ยนะครับ เกิดจากอาการเครียดและการตกใจอย่างสุดขีด ไปทำให้ระบบเลือดในร่างกายของตัวเลียงผาเนี่ยนะครับ มีปัญหานะครับ หรือว่าเรียกว่าเลือดเป็นกรดนะครับ ไตและตับเกิดอาการวายอย่างฉับพลัน ทำให้เลียงผาไม่สามารถจะต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นภาวะเครียด และเกิดอาการช็อกอย่างสุดขั้วแบบนี้เนี่ย ทำให้เลือดเกิดภาวะเป็นกรดมีผลทำให้ตับและไตวายเฉียบพลันนะครับ เกิดขึ้นกับสัตว์ตระกูลกวางหรือสัตว์ป่าทั่วๆไป ภาวะแบบนี้จึงเป็นต้นเหตุ แห่งการสูญเสีย ของสัตว์ป่า เนื่องจากสัตว์ป่ามีอาการตื่นตกใจเป็นธรรมชาติมากกว่าสัตว์ที่เลี้ยงในฟาร์ม จึงให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับการศึกษาในอนาคตด้วย